สวัสดีค่ะ มะม๊าโอ๋จากร้านเซญ่าช๊อปนะคะ วันนี้มะม๊าโอ๋จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ เย้ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ของ Cutie Creative เรามาดูกันดีกว่า มาแกะกันดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง แกะกันเลยดีกว่า แกะยังไงอ้อตรงนี้ แกะเลยนะคะ ห่อมาอย่างดีเลย ปึ๊บ นี่ โอ้ ห่อมาแน่นหนาพอสมควร ว้าว ออกมาแล้ว นี่ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์เหมือนของจริงมากเลยอะ โอ้ มีกระดาษให้ด้วยอะกระดาษเหมือนกระดาษเบอร์เกอร์ เวลาที่เราไปซื้อ ตาม ที่เขาขายเบอร์เกอร์กันนะคะ เขาก็จะมีห่อกระดาษแบบนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นกระดาษรูปเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็เขียนว่า Cutie Creative ข้างหลังก็มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ เป็นสติกเกอร์สีเหลือง ขอบสีแดงนะคะ เขียนว่า Cutie Creative มีรูปแฮมเบอร์เกอร์ และเขียนว่า making squishy นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ กระดาษจะเป็นแบบนี้ เป็นกระดาษเงาเงา เหมือนของจริงมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันจะเหมือนของจริงขนาดไหน เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า นี่ค่ะ แกะกระดาษออกมา กระดาษเหมือนมากเลย นี่ให้ดูกระดาษเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็นสีขาวๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ นะคะ ข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีลายอะไร ข้างนอกก็จะเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ แบบนี้ค่ะ มาดูเบอร์เกอร์ดีกว่า โอ้โห มันไม่ใช่เบอร์เกอร์ธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย มันเป็น น่าจะเป็น double เบอร์เกอร์ โอ้โห นี่ข้างบนมีโรยงาด้วยอ่ะ แล้วมันเป็นงาจริงด้วยนะคะ นี่ กินได้เลยวะเนี่ย มันเหมือนจริงมากอะ เนี่ย มันเป็นงาไม่ใช่งาสกุชชี่นะคะ มันเหมือนงาจริงมากเลยค่ะ แทะดีๆนี้มีอาจหลุดได้นะคะเนี่ย แต่เขาติดไว้แน่นอยู่นะคะ แต่เป็นงาจริงอะ เป็นงาแบบสามมิติขึ้นมาเลยอะค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็สีดำ เห็นไหมคะว่าเป็นงาจริงเลย ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสกุชชี่นะคะ แหมเป็นงาโรยเลย แล้วก็ ตัว เบอร์เกอร์ กี่ชั้นเนี่ยค่ะ โห น่าจะ 2 ชั้นได้นะคะ ถ้าเป็นเบอร์เกอร์เขาต้องเรียกว่า double cheese มันจะมีอะไรอ่ะ มีเนื้อ มีชีส มีผัก แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยนะคะ มีหมุนให้ดูรอบๆเลย นะคะ แล้วก็ข้างล่างจะมีเขียนนี่ด้วยค่ะ นี่ข้างล่างเขียนว่า Cutie Creative เป็นอักษรนูนๆนะคะ อันนี้จะเป็น จากประเทศฮ่องกง มาดูความสโลว์กัน ว้าว สโลว์อ่ะ นิ่ม นิ่มมากจริงๆ เนี่ย พอกดปุ๊บรู้ถึงความนิ่มเลยนะคะ นิ่มจริงๆอ่ะ นิ่มมาก ให้ดู ดูนะคะ ว้าว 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 นอกจากจะน่ากินแล้วยังสโลว์มากด้วย กลิ่นหอม กลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นด้วย แต่ว่าเป็นกลิ่นของขนมปังอ่ะ ไม่มีกลิ่นของเนื้อของชีสและของผักอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ จะเป็นกลิ่นเหมือนขนมปังมากกว่า ใช่ น่ากินน่ะ เห็นแล้วอยากจะกัดสักคำหนึ่งนะเนี่ย มันน่ากินมากเลยอ่ะ นิ่มมากด้วย แล้วกลิ่นก็หอมอีกต่างหาก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มามะโอต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ชิ้นนี้นะคะ ง่ำ ถ้าเกิดต้องการพูดคุยกับมามะโอและน้องเซญ่านะคะ ไลน์มาได้ที่ ID LINE นี้ค่ะ หรือว่าสแกน QR code นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ง่ำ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 